สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธที่ 1นะคะ การอบรมเรื่องของการเกษตรอาจารย์เชงค่ะ
ค่ะ
อาจารย์สุดารัตน์นะคะอาจารย์ค่ะแนะนำบูธอาจารย์ค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ของบูธที่1นะคะ ของงานเกษตรแฟร์นี้นะคะ ในส่วนของอบรมวิชาชีพ บูธที่1เราจะเน้นเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่โล้ไทยในระบบ Permaculture ค่ะ แล้วก็2การวิเคราะห์พื้นที่สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นที่เลย แล้วอยากจะซื้อที่ดินต้องดูอะไรบ้าง
ค่ะ
หรือในหน้าขายที่ดินก็มาเรียนได้นะ จะได้โชว์ว่าที่ดินเราเนี่ยตรงนี้มันดีเด่นยังไงนะคะ
อืม อ๋อใช่
แล้วก็คนที่ซื้อไปแล้วแต่ไม่รู้จะจัดวางยังไง ก็ออกแบบพื้นที่เรามีวิชาชื่อออกแบบพื้นที่ค่ะ ตามหลักภูมิสังคม สุดท้ายค่ะในงานนี้เรามีวิชาการจัดการพื้นที่ บางคนมีปัญหาพื้นที่ใหญ่ไม่รู้จะจัดการยังไง มาดูเทคนิคว่าของหลักสูตรเนี้ยค่ะ เราสอนว่าผู้หญิงคนเดียวสามารถดูแล3ไร่ได้นะคะต้องจัดการยังไงได้บ้างค่ะ แล้วก็อยากชวนทุกคนค่ะ มาเที่ยวงานนี้ ถ้าอยากจะติดตามว่าเอ๊ะหลักสูตรนอกจากตรงนี้แล้วมีอะไรอีก มาเรียนรู้กัน ที่สำนัก
พัฒนาการเรียนรู้
พัฒนาการเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วถ้าอยากจะอบรมกับอาจารย์ในระยะยาวนะอาจารย์ก็มีการอบรมวิชาชีพเหมือนกันที่สำนักนะคะ
ค่ะ ใช่ที่สำนักนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเน้นองค์ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำงานร่วมกับธรรมชาติโดยใช้หลัก
ค่ะ
Permaculture ซึ่งในเมืองไทยอะค่ะ ตอนนี้คนที่ถ่ายทอดสู่ประชาชนแล้วก็มาพบปะนี่มีที่นี่ที่เดียวด้วยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
จริงๆค่ะเรื่อง Permaculture ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นนักปฏิบัติที่เขาไม่มีเวลาลงมาอธิบายว่ามันคืออะไรค่ะ
อยากจะรู้ว่าหลัก Permaculture เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างนะคะมาที่งานนี้กันก่อนได้เลยมาทดลองเรียนรู้กันก่อนถ้าติดใจไปที่การอบรมวิชาชีพระยะยาวได้นะคะที่สำนักพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะอาจารย์ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ตามมาที่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ